บุรุษที่โลกรอคอย เมื่อเรามองหาผู้ที่เป็นอัศจรรย์ที่อยู่ในสถานะที่เราพอจะสามารถเข้าถึงได้ บุคคลสุดท้ายที่เรายกย่องว่าเป็นอัศจรรย์เป็นพระชราที่อยู่ห่างไกลจากกรุงเทพมหานครอยู่ป่าอยู่เขาห่างไกลความเจริญ ในวันที่ประเทศชาติของเราตกอยู่ในสภาวะกำลังจะล่มสลาย ผู้คนในประเทศและทั่วโลกได้รับผลจากวิกฤตทางเศรษฐกิจในครั้งนั้นโดยทั่วหน้า ผลกระทบในประเทศของเราหลายครอบครัวต้องพลัดพรากจากคนที่เป็นที่รัก หัวหน้าครอบครัวชิงฆ่าตัวตายหนีความล้มเหลว ผู้คนจำนวนมากมีหนี้สินเพิ่มขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวจากค่าของเงิน คนอีกจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต้องตกงานสังคมเสื่อมทรามลงอย่างรวดเร็ว แล้วพระชรารูปนั้นก็ได้ทนฝืนสังขารที่ร่วงโรยออกมากระตุ้นให้คนไทยสร้างความสามัคคีในชาติด้วยใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาของท่านอย่างสุดประมาณท่านให้กำเนิดโครงการผ้าป่าช่วยชาติเพื่อนำเงินและทองคำที่ได้เข้าพระคลังหลวง ท่านต้องฝืนสังขารที่ชราตามอายุไขเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อเทศนาสั่งสอนให้ทุกคนสำนึกถึงความเป็นชาติไทยและชี้ให้เห็นถึงโทษของการแตกสามัคคี สอนให้คนไทยมีความรักในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ธรรมเทศนาของท่านสามารถดักใจคนได้เป็นอัศจรรย์ดังที่เรียกว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์ บ่อยครั้งที่มีผู้คิดเถียงท่านในใจ แต่ด้วยญาณอย่างรู้ท่านก็สามารถพูดให้บุคคลนั้นๆรู้ว่าท่านทราบในภาวะจิตของเขาเหล่านั้นว่าเป็นเช่นไร ท่านสามารถสอนให้เห็นแจ้งบรรลุจุดมุ่งหมายของเทศนานั้นเป็นอัศจรรย์คือมีคำสอนเป็นอัศจรรย์หรืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์สองประการนี้เราสามารถเห็นและสัมผัสได้ ส่วนอิทธิปาฏิหาริย์ คือการแสดงฤทธิเดชเป็นอัศจรรย์ ประการสุดท้ายนี้หลายๆคนได้รู้ได้สัมผัสจากประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแก่ตัวเองและครอบครัว และยอมรับนับถือท่านในส่วนนี้ แม้หลายคนจะบอกว่าสองข้อแรกยังพอเห็นพอสัมผัสได้ แต่ข้อสุดท้ายนี้ยังไม่แน่ใจ แต่แม้ท่านจะมีคุณวิเศษในปาฏิหาริย์เพียงข้อเดียว ก็นับว่าเป็นบุคคลอัศจรรย์ของโลกในยุคในสมัยนี้แล้ว เมื่อมีสองข้อก็นับว่าวิเศษยิ่งขึ้นไปอีก แต่เมื่อพิจารณาดูให้ดีจะพบว่า ท่านมีปาฏิหาริย์ครบทั้งสามประการอันนับว่าเป็นคุณวิเศษที่สร้างได้ยากที่สุดเป็นบุรุษที่โลกรอคอยเป็นบุรุษที่หาได้ยากยิ่ง ท่านมีครบถ้วนทั้งสามประการนั้นจริงๆ ไม่บกพร่องในข้อใดข้อหนึ่งเลย ในเรื่องการแสดงฤทธิเดชเป็นอัศจรรย์ที่เราทุกคนสามารถสัมผัสได้เห็นได้เป็นอย่างเดียวกันหมด ก็คือท่านใช้ลมปากที่นุ่มนวลผ่านเจตนาอันบริสุทธิ์ผสมเมตตาอันไม่มีประมาณกลั่นออกมาเป็นเทศนาสั่งสอนให้คนในชาติเห็นและตระหนักถึงความสำคัญของโครงการพระป่าช่วยชาติ อีกทั้งเราเชื่อว่าทวยเทพในสวรรค์ทุกชั้นฟ้าเทวดาในทุกภพทุกภูมิก็ได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ โครงการผ้าป่าช่วยชาติจึงสามารถรวบรวมเงินสกุลต่างๆอีกทั้งทองคำจำนวนมหาศาล อย่างที่ไม่มีผู้อื่นใดในโลกจะกระทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจตนาที่ไม่ได้เป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนแม้แต่น้อย แต่ได้ยังประโยชน์อันไพศาลให้บังเกิดแก่ทุกคนในประเทศไม่เลือกเหล่าเลือกเชื้อชาติลัทธิการถือศาสนาที่ต่างกัน แต่ทุกคนในประเทศได้รับประโยชน์แห่งการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ในการนี้ทั่วทั่วกันหมด เราถืออย่างสุดหัวใจว่าท่านเป็นผู้ที่มีปาฏิหาริย์ครบทั้ง3ประการซึ่งยังประโยชน์ให้เกิดแก่ทุกคนในชาติตราบนานเท่านาน ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่เพียรแสวงหาที่พึ่งทางจิตใจ พยายามแสวงหาพระผู้ทรงพลานุภาพมีอิทธิปาฏิหาริย์ที่จะสามารถบันดาลสิ่งอันพึงปรารถนาได้หรือแม้แต่อยากพบอยากเห็นพระผู้ทรงคุณอันวิเศษนั้น เพราะถือเป็นบุญที่ได้พบ แต่ก็ไม่ได้มีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันในคุณอันวิเศษนั้นนอกจากคำบอกเล่า หลายคนพร่ำพรรณนาถึงพระเถระเจ้าที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่สามารถเห็นหรือสัมผัสได้ด้วยตนเองจนทำให้พลาดโอกาสอันดีที่จะได้พบได้เห็นบุคคลที่โลกรอคอย บุคคลอันถือได้ว่าเป็นอัศจรรย์เหนืออัศจรรย์ใดในโลกณยุคสมัยนี้ บุคคลอันมีอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่เป็นเครื่องรองรับและไม่ต้องมีใครมาบอกเล่า เราทุกคนสามารถสัมผัสถึงคุณวิเศษของท่านได้ด้วยตัวของทุกคนเอง สามารถพิสูจน์ได้และสามารถใกล้ชิดในธรรมของท่านได้ บุคคลที่กล่าวมานี้ คือพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดอุดรธานี พระมหาเถระผู้ทรงคุณอันบริสุทธิ์วิเศษและงดงามไม่มีประมาณเจ้าประคุณของเราถึงกับเคยกล่าวไว้ว่า เมตตาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่ได้ทำโครงการพระป่าช่วยชาตินั้นเปรียบเสมือนผืนแผ่นฟ้าที่ห่มคลุมผืนแผ่นดิน ลงชื่อบรรณศาลา 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2551 งาม มีพระหนึ่งเป็นยอดคน ว่ายวนพ้นไปจากการว่ายเวียน ปฏิบัติเมตตาบูชาพระพุทธองค์ เป็นพระอริยสงฆ์ มหาบุรุษหนึ่งเดียว พระมหาบัว ศูนย์รวมศรัทธา พระมหาบัว ลูกน้อมบูชา